พาโหลดโปรแกรม CapCut เพื่อใช้บันทึกวิดีโอเนาะ ก็เข้าไปที่ Play Store ในหน้าจอของเราเนาะ จิ้มเข้าไปปุ๊บที่ Play Store ปุ๊บไอ้ที่ Play Store ไอ้ตรงบนสุดเนาะเป็นลูกกลมช่องค้นหาพิมพ์คำว่า CapCut ลงไป พอเราพิมพ์คำว่า CapCut ลงไปปุ๊บเราก็ให้เปิดทำตามระบบของ CapCut เขา จิ้มตรงปุ่มสีเขียว จิ้มเปิดทำตามระบบ CapCut ใน CapCut มันจะมีให้เข้าโปรเจกต์ใหม่เลยก็ได้ หรือต้องเข้ามาที่กรรไกรก่อนก็ได้ ตรงที่กรรไกรตรงมุมเนี้ยมันเป็นวิธีสองวิธีที่ให้เริ่มโปรแกรมใหม่ของ CapCut บวกกดโปรเจกต์ใหม่กดบวกก็คือจะเริ่มโปรแกรมใหม่ของ CapCut เราจะใส่วิดีโอหรือใส่รูปภาพก็อยู่ที่เราเนาะถ้าใส่วิดีโอที่มีเสียงมันก็พร้อมทำงานพร้อมอัปโหลดได้เลย จะแต่งอะไรเพิ่มก็ได้ ในที่นี้อาจจะใส่รูปภาพเพิ่มเข้าไปในที่นี้พอใส่เข้าไปรูปภาพ10รูปเข้าไปเสร็จจะอัดรูปภาพโดยไม่มีเสียงก็ได้ หรือถ้าจะมีเสียงก็จิ้มที่ปุ่มบันทึกเสียง ทุกครั้งที่จะแก้ไขก็จิ้มปุ่มซ้ายสุดไปที่ Home ถ้าจิ้มปุ่มบันทึกเสียงแล้วก็กดแช่เหมือนเวลาที่เราบันทึกเสียงในไลน์กดแช่กดแช่แล้วก็บันทึกเสียงบันทึกเสร็จไอ้ปุ่มบนสุดขวาสุดเนี่ยจิ้มอัปโหลดก็คืออัปโหลดไปอัปโหลดเสร็จไอ้วิดีโอที่เราอัปโหลดเสร็จมันจะไปรออยู่ในระบบ